สวัสดีนะคะ สวสูงวัย 50 บวกก็มาออกกำลังกายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมาใช้เคตเทิลเบลในตัวช่วยในการออกกำลังกาย ก็จะมา squat เล็กน้อย แล้วก็โยนเคตเทิลเบลเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงค่ะทุกคน สวสูงวัยทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยในการออกกำลังกาย ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยด้วยนะคะ
ของแท้นี่แอบนำหน้าด้วยนะ ตอนนี้เริ่มที่เดิมพันตลอดแล้วนะมียันสิ้นปีแล้วนะ ตอนนี้หมูได้กี่เฟรมแล้วครับตอนนี้หมูได้3เฟรม5-3 เฟรมครับ ตอนนี้ได้5-3 เฟรมนะ ตัวที่อดีตมือหนึ่ง พี่บ่าวบอกกินข้าวเย็นก่อนค่อยกลับมาดูอีกทีกลับมาดูอีกทีก็ยังไม่จบพี่นะบ้านนะ กินข้าวเสร็จกลับมาดูก็ยังไม่จบนะ